ถอยหลังนิดหนึ่งนะครับเผื่อมันเกิดมันสาย
บ่าววิท พาเที่ยว มาอีกแล้ว คือเก่า คือเก่า
ถ่ายเครื่องนะฮะมันจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้ว
ครับครับครับ
<laughs> เด็กเชื่อเลย ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาชมโดรนนะครับ กำลังประกอบและก็ติดตั้งใบพัดนะครับผม ดูเหมือนประกอบง่าย แต่ก็ยากอยู่นะ ครับต่อไปก็ทำการติดตั้ง
เฮ้ย เดี๋ยวเฮีย
กล้อง ใต้ท้องของโดรนนะครับ
โอ้รักครับ อ้อมไปฝั่งหนึ่งก็ได้ครับ โอเคใส่กล้องนะใส่กล้องนะ ใส่กล้องนะ อืม อืม บอกสงกรานต์ซื้อมาได้ได้ข่าวว่าขายดีรวย ซื้อมา ไปยืมใช้
ขั้นตอนนี้ก็เป็นการวอร์มเครื่องกันหน่อย ก่อนที่เราจะขึ้นบินนะครับ
ครับ
พร้อมแล้ว มาดูกันครับ โชว์การบิน สเต็ปการบินจืด นี่นี่นี่
เจ็ดหมื่นถึงแสนเนาะ
บูสุดยอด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 
โอ้แรงดีเว้ยโดรนตัวนี้
มาเบิ่งการขึ้นใหม่อีกพี่น้อง ที่นี่ให้เบิ่งสองมุมกล้องเลยครับ
เจ็ดหมื่นถึงแสนเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าววิทย์ด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ